สวัสดีครับ เหตุการณ์นี้ ภูมิเล่าให้เราฟังว่าเขาได้เข้าทำงานบริษัทแห่งหนึ่งในกรุงเทพ เขาทำงานที่สำนักงานของบริษัท เป็นตึกสามชั้น มีพนักงานทำงานราวๆยี่สิบกว่าคนได้ สำนักงานนี้เขาลือกันว่า มีเรื่องเล่าที่น่ากลัวเกิดขึ้นบ่อยมาก พนักงานลาออกหรือมีอันต้องออกอยู่บ่อยครั้ง บางคนก็พูดว่าเจ้าที่แรง หรือสถานที่แห่งนี้มีอดีต สำนักงานแห่งนี้ตั้งมาได้เจ็ดปีแล้ว เวลาปฏิบัติงานก็เหมือนกับบริษัททั่วไป มาทำงานเช้า เลิกงานตอนเย็น แต่มีบางวันหากช่วงนั้นมีงานมาก ก็จะต้องทำต่อในช่วงกลางคืน พนักงานคนเก่าๆที่ทำงานมานาน ปัจจุบันเหลืออยู่ไม่กี่คน พวกเขาจะรู้กันว่าจะรีบทำงานในเวลากลางวันให้เสร็จ ไม่อยากทำงานต่อเนื่องไปจนถึงกลางคืน ถ้าไม่เสร็จ ก็จะเก็บงานไว้ทำวันรุ่งขึ้น เพราะทุกคนจะรู้ดีว่า สำนักงานนี้เวลากลางคืนจะน่ากลัว มีเรื่องแปลกๆที่พนักงานส่วนใหญ่เคยเจอกันมาแล้ว เวลาเลิกงานทุกคนอยากกลับบ้าน แม้แต่รอปอภอเวลามืดก็ไม่อยากจะเข้าไปในออฟฟิศ หรือมองเข้าไปในสำนักงาน เคยมีพนักงานคนหนึ่ง เขาเล่าว่าวันนั้นเขาขึ้นไปเอาของบนชั้นสอง ก็ได้ยินเสียงคนเหมือนเดินตามหลังเขา ตอนแรกนึกว่าเป็นเพื่อนที่เดินตามขึ้นมา แต่เมื่อหันไปมอง ปรากฏว่าไม่เห็นมีใคร เขาจึงแข็งใจขึ้นไปหยิบของแล้วรีบลงมาอย่างเร็ว ตามพนักงานคนอื่นๆ ทุกคนบอกว่าไม่มีใครขึ้นไป และบางครั้งพนักงานบางคน ขณะกำลังนั่งทำงานอยู่ชั้นล่าง ก็จะได้ยินเหมือนคนกำลังเรียงของ บางครั้งเหมือนมีสิ่งของตกลงพื้นเสียงดัง สำหรับภูมินั้นได้เข้ามาทำงานใหม่ มีคนมาเล่าให้ภูมิฟัง แต่ภูมิบอกไปว่าเขาไม่เชื่อเรื่องนี้แล้วก็ไม่กลัวผี มีอยู่คืนหนึ่งครับ ภูมิเขาต้องทำงานล่วงเวลา เพื่อที่จะเคลียร์งานให้เสร็จ ฝนเป็นพนักงานที่ทำงานมานานแล้ว เขาได้บอกภูมิว่าถ้างานไม่เสร็จให้มาทำพรุ่งนี้ก็ได้ เพราะพนักงานเขากลับบ้านกันหมดแล้ว ในใจนั้นน้ำฝนก็เป็นห่วง แต่ไม่กล้าจะพูดอะไรมาก เพราะภูมิเขาบอกว่าเขาไม่กลัวเรื่องแบบนี้ ภูมิบอกกับน้ำฝนไปว่าไม่ต้องห่วงครับ ผมอยู่คนเดียวได้ เรื่องผีผมไม่กลัวอยู่แล้ว ตกตอนเย็น เหลือภูมินั่งทำงานอยู่คนเดียว ยิ่งมืดภายในสำนักงานก็เงียบ มีแต่เสียงแอร์ ภูมิคิดว่าก็ดีเหมือนกันที่ไม่มีคน จะได้มีสมาธิในการทำงาน ชั่วโมงต่อมา ภูมิกำลังนั่งทำงานอยู่เพลินๆ เขาก็ได้ยินเสียงเครื่องถ่ายเอกสารทำงานเอง ทั้งๆที่ไม่มีคนอยู่ ภูมิรีบหันหลังมอง เสียงนั้นได้เงียบหายไป เขาจึงเดินไปดูที่เครื่องถ่ายเอกสาร ปรากฏว่ากระดาษออกมาสองแผ่น แต่ไม่มีรูปภาพหรือตัวหนังสืออะไร มีแต่เป็นเส้นๆอยู่บนกระดาษคดๆงอๆ เปิดฝาเครื่องถ่ายเอกสาร ก็ไม่มีต้นฉบับสำหรับถ่าย ภูมิเริ่มเอะใจ ว่าเกิดอะไรขึ้น แต่ก็ไม่ได้รู้สึกกลัว ในใจภูมิยังคิดอีกว่าอยากจะเจออีก จะได้รู้ว่ามีหรือไม่มีจริง เขาจึงมานั่งทำงานต่อ นั่งได้สักพัก ไฟชั้นบนติดเอง ทั้งๆที่ไม่มีคนอยู่ ระหว่างที่เขากำลังลุกจากโต๊ะ ไฟทั้งหมดสำนักงาน เกิดดับลง เหลือเพียงแสงจากหน้าจอคอมพิวเตอร์ แต่มองไปข้างนอกสำนักงาน ไฟติดปกติ ภูมิเปิดไฟฉายจากโทรศัพท์ แล้วส่องไปทั่วห้องว่ามันเกิดอะไรขึ้น ขณะที่เขามองไปตามแสงไฟโทรศัพท์ ทำให้เขาเห็นเงาสีดำสูงใหญ่ ค่อยๆเคลื่อนไหวผ่านผนังออกไปทางประตู ภูมิคิดในใจว่าคงโดนผีหลอกแล้วล่ะ เขาจึงเปลี่ยนความคิดใหม่ พูดออกมาเสียงดังว่าอย่ามารบกวนเขาเลย ขอทำงานให้เสร็จก่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าจะนำของมาถวาย สักพักไฟที่ดับก็ติดขึ้นมา ภูมินึกขึ้นมาได้ว่า บอยเพื่อนสนิท บ้านอยู่ใกล้ๆบริษัท จึงโทรให้บอยมานั่งเป็นเพื่อนทำงานด้วย โดยที่บอยก็ไม่รู้ว่าภูมิให้มาทำไม บอยมาถึงหน้าสำนักงาน เห็นมีคนเต็มไปหมดในสำนักงาน เขาจึงไม่อยากที่จะเข้าไป จึงโทรบอกภูมิว่าเขามาถึงหน้าสำนักงานแล้ว ขอรออยู่ข้างหน้า ภูมิบอกให้เข้ามาได้เลย แต่บอยขอให้ภูมิออกมาข้างนอกสะดวกกว่า เพราะข้างในคนเยอะมาก ภูมิบอกกับบอยว่าเขาอยู่คนเดียวไม่มีใคร บอยจึงตัดสินใจเดินเข้าไปในออฟฟิศ เปิดประตูเข้าไปถึงกับสะดุ้งด้วยอาการตกใจ ว่าทำไมคนที่เห็นอยู่ข้างในหายไปไหนกันหมด หรือว่าเดินออกไปหลังออฟฟิศ ไม่ก็ขึ้นกันไปบนชั้นสอง บอยบอกกับภูมิตามที่เห็น ภูมิบอกว่าเอ็งตาฝาดไปหรือเปล่า ข้าก็อยู่คนเดียว บอยบอกภูมิว่ากลับบ้านเถอะ ดึกแล้ว ภูมิบอกขอให้รอหน่อย ใกล้จะเสร็จงานแล้วล่ะ ทำให้บอยต้องนั่งรอ ระหว่างที่นั่งรออยู่ ก็เล่นโทรศัพท์ไปด้วย ขณะที่กำลังเล่นโทรศัพท์อยู่ เขาก็ยังได้ยินเสียงชั้นบน เหมือนคนเลื่อนเก้าอี้ไปมา และคล้ายมีของตกพื้น บอยถึงกับสะดุ้ง แล้วยืนขึ้น ภูมิหันมามองบอย แล้วถามว่า เอ็งเป็นอะไร บอยนิ่งไม่กล้าตอบ บอยจึงแกล้งบอกภูมิว่า กลับหรือยังเขาหิวข้าวแล้ว ภูมิเกรงใจ จึงบอกไปว่าเดี๋ยวเก็บของก่อน แต่ในระหว่างที่ภูมิเก็บของ บอยก็ยังได้ยินเสียงเด็กร้องอยู่ชั้นบนอีก ทำให้บอยนั่งไม่ติด แต่ไม่กล้าบอกภูมิ ได้แต่ยืนรอ เมื่อไรภูมิจะเก็บของเสร็จ หลังจากที่เก็บของเสร็จแล้ว บอยรีบออกจากออฟฟิศทันที หลังจากนั้น ภูมิได้พาบอยไปกินก๋วยเตี๋ยว บอยจึงเล่าถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ภูมิเขาก็ได้ยินเหมือนที่บอยได้ยินนั่นแหละ แต่ข้าไม่กล้าบอกเอง เพราะกลัวว่าเองจะกลัว ภูมิจึงรู้แล้วล่ะว่าที่นี่ไม่ธรรมดา มันน่ากลัวมาก เช้าวันรุ่งขึ้น ภูมิได้เอาของไปถวายตามที่สัญญาไว้ และได้เล่าเหตุการณ์ให้เพื่อนที่ทำงานฟัง น้ำฝนจึงเล่าประวัติให้ฟังว่า ออฟฟิศนี้เคยมีหมอดูมาทักว่าสร้างทับสุสานเก่า และมีวิญญาณไม่พอใจที่ถูกรบกวน ซึ่งผู้จัดการอ๋องก็รู้ดี แต่ไม่ได้ทำอะไร เพราะเขาไม่เชื่อเรื่องแบบนี้ และไม่ต้องการให้บริษัทเสียชื่อเสียง เพราะบริษัทแห่งนี้ผลิตงานที่เกี่ยวกับสมัยใหม่ ไม่ยึดติดหรือมีความเชื่อในสิ่งลี้ลับ หลังจากภูมิออกจากบริษัทมาได้ห้าปีแล้ว ภูมิได้ข่าวว่าสำนักงานแห่งนี้ ได้ถูกไฟไหม้อาคารเสียหายทั้งหลัง มีพนักงานเสียชีวิตที่ติดอยู่ในกองเพลิงสองคน ทำให้สำนักงานแห่งนี้ปิดอย่างถาวร และมีข่าวออกมาว่า เบื้องหลังไฟไหม้เกิดจากผู้จัดการอ๋อง เป็นผู้วางเพลิง เพื่อต้องการจะทำลายหลักฐาน ที่ผู้จัดการอ๋องเป็นผู้ต้องสงสัย ในเรื่องที่บริษัทขาดทุนต่อเนื่องหลายสิบล้าน ซึ่งในอดีตไม่เคยขาดทุนมาก่อน หลังจากนั้นต่อมา ผู้จัดการอ๋องก็ได้ติดคุก มีเรื่องเล่าหลอนๆของกลางดึกคืนหนึ่ง บนถนนพระรามสี่ที่เงียบสงัด มีเพียงเสียงลมพัดผ่านตึกสูงๆ กับเสียงยางรถยนต์เสียดสีกับถนน ที่เปียกปอนไปด้วยสายฝน วิทยุในรถแท็กซี่เปิดเพลงคลอเบาๆ ลุงศักดิ์ ชายวัยอายุห้าสิบกว่า เขาขับรถแท็กซี่ในตอนกลางคืนจนชิน ขณะที่เขาขับรถผ่านแยกคลองเตย ลุงศักดิ์ก็ต้องชะงัก เพราะเขาเห็นหญิงสาวในชุดสีขาว เป็นชุดคนป่วยของโรงพยาบาล ยืนอยู่กลางถนน เธอยืนนิ่ง ผมเธอยาวเปียกชุ่มไปด้วยน้ำ ผมสยายปิดบังใบหน้าครึ่งหนึ่ง ร่างของเธอเหมือนคนเพิ่งขึ้นจากน้ำ ลุงศักดิ์ขับมาด้วยความเร็ว ต้องหักพวงมาลัยอย่างไวเพื่อที่จะหลบให้พ้น แต่รถของลุงศักดิ์ได้เสียหลักพุ่งชนกับขอบข้างถนนเสียงดังสนั่น รถของเขาจอดนิ่ง สภาพด้านหน้าพังยุบ ทุกอย่างเงียบลง ปรากฏว่าลุงศักดิ์ บาดเจ็บสาหัสถึงกับต้องนอนโรงพยาบาล จนเขารู้สึกตัว ตำรวจได้เข้ามาสอบปากคำ ถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ลุงศักดิ์เล่าให้ตำรวจฟังว่าคืนนั้น เขาได้เห็นผู้หญิงยืนอยู่กลางถนน ลุงศักดิ์จึงหักหลบ ทำให้รถชนฟุตบาท ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บนอกจากตัวเขาเอง ตำรวจได้เปิดกล้องวงจรปิดในรถของลุงศักดิ์ดู กลับไม่เห็นมีใครอยู่ตรงนั้นเลย ตามที่ลุงศักดิ์เล่า หลังจากเหตุการณ์วันนั้น ลุงศักดิ์เขามารู้ภายหลังว่า ถนนเส้นนี้ ในเลนที่สาม เป็นเลนที่มีประวัติน่ากลัว จะมีคนเห็นหญิงสาว ยืนอยู่บ่อยๆ คนที่รู้ จะไม่กล้าใช้ถนนเส้นนี้ในเลนที่สาม เพราะเมื่อสองปีที่ผ่านมา มีคนขับรถ ได้ขับรถชนฟุตบาท ตรงจุดเดียวกับที่ลุงศักดิ์ชน และทุกครั้งคนขับจะพูดเหมือนกันหมดว่า เห็นมีผู้หญิงยืนอยู่กลางถนน เขาจึงหักหลบ ปกติลุงศักดิ์จะไม่เชื่อเรื่องผีและไม่กลัวด้วย วันต่อมาลุงศักดิ์ต้องขับรถไปเส้นทางเดิม เขาพยายามไม่ขับไปเลนที่สาม และบอกกับผีว่าอย่ามาหลอกคนหาเช้ากินค่ำเลย เพราะหลังจากออกโรงพยาบาล ลุงศักดิ์ยังคงฝันร้ายถึงผู้หญิงคนนั้นอยู่ ในฝันจะเห็นเธอยืนจ้องมอง อย่างไม่กระพริบตา เหมือนจะจองเวรยังไงอย่างนั้น แต่ลุงศักดิ์ก็ไม่ได้คิดกลัวอะไร เพียงแต่รู้สึกรำคาญใจที่จะต้องฝันเห็นอยู่ตลอด วันต่อมาเขาได้ขับรถมาเส้นทางเดิม และตั้งใจว่าจะขับไปเลนที่สาม ลุงศักดิ์บอกว่าเขาทนไม่ไหวจริงๆ ในเมื่อขอร้องอ้อนวอนแล้วก็ยังมาหลอกมาหลอนในฝันอีก ลุงศักดิ์จึงเตรียมอุจจาระสดๆของตัวเอง ใส่ในถุงพลาสติก และเมื่อมาถึงจุดเดิม เขาจึงพูดเสียงดังออกมานอกรถว่า ออกมาสิวะ ตะโกนไปสองสามครั้ง และด่าอีกหลายคำ เสร็จแล้วลุงศักดิ์จึงโยนอุจจาระไปตรงจุดนั้น และพูดขึ้นมาว่าถ้าจะมาหลอกอีก คราวนี้กูจะจัดการกับมึงละ เวลานั้นประมาณตีสอง เขาได้ขับรถผ่านจุดนั้น ขณะนั้นถนนโล่งมาก ปรากฏว่าเธอยืนอยู่ตรงจุดเดิม ลุงศักดิ์รีบเบรกอย่างกระทันหัน แล้วลงมาจากรถทันที พร้อมถุงในมือที่ใส่อุจจาระไว้ ครั้งนี้เป็นครั้งที่สอง และพูดออกมาว่า เฮ้ย มึงเป็นผีอะไรวะ กูหาเช้ากินค่ำอยู่ดีๆ ทำไมต้องมาหลอกคนด้วย ร่างของหญิงสาวนั้นไม่ขยับ และไม่หายไปไหน เธอยืนอยู่เหมือนเดิม ลุงศักดิ์โมโหมาก ได้คว้าถุงอุจจาระโยนเข้าใส่ร่างของเธอ และพูดขึ้นมาว่า งั้นเอานี่ไปแดกละกัน ปรากฏว่าถุงที่พุ่งออกไปนั้น ได้ทะลุผ่านร่างของเธอไป อย่างไม่มีอะไรเกิดขึ้น และจู่ๆ อากาศบริเวณนั้นก็เย็นวาบ พร้อมกับกลิ่นเหม็นเน่าเหมือนซากศพ ผสมกับกลิ่นอุจจาระ หญิงสาวนั้นได้เงยหน้าขึ้น เห็นใบหน้าที่เน่าเปื่อย หลุดลอกจนเห็นกระดูกเบ้าตา เธอยิ้มที่มุมปาก และพูดพึมพำเสียงยันยานน่ากลัว ว่างั้นมาอยู่เป็นเพื่อนกันดีกว่า เสียงลุงร้องลั่น กูไม่กลัวมึงหรอก และได้บอกทิ้งท้ายกับผีไปว่า เดี๋ยวพรุ่งนี้กูจะพาหมอผีมาจับถ่วงน้ำ หลังจากนั้นเหตุการณ์เป็นปกติ ลุงศักดิ์จึงขับรถกลับบ้าน แต่เขายังมีอารมณ์ฉุนเฉียวและโกรธผีอยู่ เขาขับรถมาตามปกติ สักพักเขามีความรู้สึกว่ารถบังคับไม่ค่อยได้ เหมือนรถบรรทุกของหนักๆมา ลุงศักดิ์คิดว่า หรือผีสาวนั้นได้ตามมาบนรถ ทำให้รถโยกไปมา เขามั่นใจว่าผีต้องขึ้นมาในรถแน่ๆ ลุงศักดิ์จึงหาที่จอดรถที่มีแสงไฟสว่าง เมื่อจอดรถเสร็จ เขาจึงนำถังดับเพลิงในรถ แล้วฉีดเข้าไปในรถที่ปิดกระจกอยู่ เพื่อต้องการให้ผีเหม็นจนทนไม่ได้ มึงเหม็นแล้วใช่ไหม มึงเหม็นให้ตาย ลุงศักดิ์ตะโกนบอกผี ลุงศักดิ์กลับบ้านมานอนตามปกติ แต่เขาก็รู้ว่ามันคงยังไม่จบ ผียังคงโกรธแค้นเขาอยู่ คืนถัดมาลุงศักดิ์ได้ขับรถแท็กซี่ผ่านซอยเปี่ยว ย่านลาดพร้าว ช่วงนั้นฝนได้ตกพรำๆ วิทยุดับวูบไปเฉยๆ ไฟหน้าก็เริ่มกระพริบกระพริบ เสียงเครื่องยนต์เริ่มสะดุด และเสียงดังปั้ง เหมือนมีอะไรหนักๆ มากระแทกบนหลังคารถ รถโยกซ้ายโยกขวา เหมือนมีคนเต้นอยู่บนหลังคา ได้ยินเสียงเหมือนอะไรลากบนหลังคา ดังคืดคาดคืดคาด ลุงศักดิ์ไม่รอช้า เขารู้อยู่แล้วว่าจะต้องเป็นผีสาวตัวนั้นแน่ เขาจึงจอดรถ และตะโกนด่าว่า มึงอยากตามมาใช่ไหม กูเตรียมไว้แล้ว เขาจึงคว้าถังดับเพลิง และเปิดกระจกแง้มนิดหน่อย ฉีดเข้าไปในรถ ทำให้สารเคมีฟุ้งกระจายเต็มรถ ลุงศักดิ์ได้ยินเสียงหวีดแหลมๆ เหมือนความโกรธแค้นของผี ลุงศักดิ์ยังไม่หนำใจ เขาจึงเอาสเปรย์ฉีดยุง ขวดที่เหลือวันนั้นฉีดเข้าไปในห้องโดยสารอีก และได้บอกว่า มึงตายแน่ มึงเจอกลิ่นนี้ไป ในรถมีทั้งกลิ่นก๊าซและยาฉีดยุง ตลบอบอวน เหมือนห้องลมควันพิษ ทุกอย่างเงียบลงอย่างน่ากลัว ลุงศักดิ์มองกระจกหลัง เห็นมีรอยนิ้วมือ เป็นคราบ แล้วก็จางหายไป ลุงศักดิ์คิดว่าเธอหายไปแล้ว จึงขับรถเพื่อที่จะกลับบ้าน ไปหยุดอยู่ที่สี่แยกไฟแดง เขาหันไปมองกระจกหลังอีกครั้ง ปรากฏว่ามีหยดน้ำเป็นทางยาว เหมือนเบาะเปียกๆ ลุงศักดิ์สั่นเล็กน้อย ก่อนที่จะพูดไปว่า มึงไม่กลัวอะไรเลยหรือ ต่อมารุ่งเช้า ลุงศักดิ์ตัดสินใจ เอารถไปให้หมอผีทำพิธี ลุงศักดิ์ได้เล่าเหตุการณ์ทั้งหมดให้หมอผีฟัง หมอผีพยักหน้า และบอกว่า ผีนี้มันถูกทิ้งไว้แบบไร้ญาติ ตอนตายมันยังใส่ชุดคนป่วยโรงพยาบาลอยู่เลย และมันไม่รู้ว่าตัวเองตายแล้ว หรือไม่ยอมรับว่ามันตาย หมอผีจึงให้ลุงศักดิ์ขับรถไปที่บึงร้าง พอไปถึง หมอผีได้หยิบไหดินเผาที่มีถ่านและน้ำมันศักดิ์สิทธิ์ และท่องคาถาอยู่นาน แล้วนำไหไปผูกไว้กับล้อหลังของรถแท็กซี่ หลังจากนั้น ให้ลุงศักดิ์ขับรถถอยหลัง เพื่อที่จะให้ไหใบนั้นจมน้ำ และหมอผีได้สาดน้ำมนต์ไปที่ไหนั้น ปรากฏว่ามีกลิ่นเหม็นเน่าโชยขึ้นมา เหมือนกลิ่นซากศพ และกลิ่นอุจจาระ ที่เคยได้กลิ่นบนถนน ตั้งแต่วันนั้นมา หลังจากทำพิธีเสร็จวันนั้น ก็ไม่มีผีสาวกลับมาให้เห็นอีกเลย รถของลุงกลับมาวิ่งได้เป็นปกติ เขาขับรถตอนกลางคืนเหมือนเดิม แต่จะไม่ผ่านเส้นทางนั้น